เอ้ยเลือกเลยเลือกเลยเอ้ยเอาตัวนี้ไงโอ้โหวันนี้เราจะมาเล่น BINGO กันนะครับรางวัลที่ได้ก็คือที่หนึ่งนะครับ ได้เงินหนึ่งร้อยบาทนะครับ
คือทุกคนจะได้ขนมหมดนะคะ แต่ว่าอยู่ที่ว่าใครชนะจะได้เลือกขนมก่อนเพื่อนในขนมที่ตัวเองอยากจะกิน
ที่หนึ่งได้ตังค์ด้วยเหรอ
แล้วก็ใช่สำหรับคนที่หนึ่งได้เงินหนึ่งร้อยบาทขึ้นมาเป็นรางวัลพิเศษนะคะอ่ะเริ่มค่ะ
หิว ดูหิวเงินจัด ไหนก็แจกนี่กัน
เอาใครหมุนใครหมุน
แจกเลย ได้หมดหรือยัง โอเค
ห้าสิบสอง
ห้าสิบสองใครมีห้าสิบสอง
ไม่ไม่มีห้าสิบเจ็ด
ยังไม่สี่
ยังไม่หมุน
รอบนี้ขอหมุนรอบนี้ขอหมุน
จะหมุนเจ็ดใครจะหมุนก็ได้
ลง
นี่นี่โอ้ยหมุนเองแล้ว
หมุนไม่ถูกทาง ได้เลย
เลขที่ออกก็คือห้าสิบหก
ห้าสิบหกใครมี
ไอ้มาร์คนี่
วางวางวาง
มีก็วางเลย
ร้อยบาท
ใครจะได้ ใครจะได้ อ่า
เอาใครจะหมุนสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
เฮ้ยมี
เอ็ดนี่
มี
สิบเอ็ดมีแล้ว
ไม่มี
โอ้ย
แล้วเหลือ
กวนมาก กวนมาก
เจ็ดสิบห้า
ได้เลย
เลขที่ออกก็คือห้าสิบหกไอ้มาร์คนี่
ห้าสิบหกใครมี
วางวางเจ็ดสิบห้า
ไม่มี
ไม่มีเจ็ดสิบหกอันนี้คืออะไรห้าสิบเอ็ดเฮ้ยมี
มียัง ดูนะครับขนมรออยู่นะ ขนมรออยู่นะ
ไม่มีมีแต่ห้าสิบแปด
อืม
สอง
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 โอ้มี ผมได้สาม่
นี ฟูจิได้อะไรฟูจิได้สามแล้
ผมได้สาม
แกยังไม่ได้สักอันเลยใช่ไหมเพราะว่าฉีดได้สามค่ะ
ว ไป พี่แฟมนี่เล่นของ
หนึ่ง
ขังมาเลยนะ พี่แฟมนี่เล่นของ
หนึ่งไม่มีหนึ่ง
หนึ่งเหรอ
หนึ่งมีใครมีไหมคะ
หนึ่งมีแล้วมีแล้ว
อ้าวไข่แตกไข่แตก
โอ้มีของขังนะ
เจ็ดสิบสอง
สิบสอง
เจ็ดสิบสองไม่มี
ไม่มี มีแต่เจ็ดสิบสาม
ไม่มีเลย
เจ็ดสิบหกกับเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ด
เตอร์ได้หรือยัง
เจ็ดสิบเอ็ด
ไม่มี
แต่ก็เอาดู
ไม่
ไม่มี
ดิไม่ไม่มีเลย
เจ็ดสิบเอ็ด
เจ็ดสิบเอ็ดใครมีไหมคะ
สิบแปดไอเตอร์ไม่มีคนเดียว ไม่มี
เออ
เฮ้ยสิบแปดมี
สิบแปด
แฟนมีเหรอแฟนพระมาเลยแต่ยังไม่ได้นะ
ไม่มีหนึ่งไม่มีใครมีไหมคะ
หนึ่งเหรอ หนึ่งมีแล้วมีแล้ว
โอ้ มีของขลังนะ
เจ็ดสิบสอง
สิบสอง
เจ็ดไม่มี
ไม่มี มีแต่เจ็ดสิบสาม
ไม่มีเลย
เจ็ดสิบเอ็ด
เตอร์ได้หรือยัง
เจ็ดสิบเอ็ด
แต่ก็เอาดูดิไม่ไม่มีเลย
เจ็ดสิบเอ็ดสิบแปดไอเตอร์ไม่มีคนเดียว ไม่มี
เหรอ
เฮ้ยสิบแปดมี
สิบแปด
แฟนมีเหรอ ใครอีกโอ้ยพี่แก้มยังเงียบอยู่เลย
แปดสิบไม่มี มีแต่ห้าสิบแปด
มีไหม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 
แปดเอ็ดมีเจ็ดสิบแปด
นี่ ยังไม่เต็มนะเหลืออีกเยอะพี่แป้งได้กี่อันหกสิบเก้า
พี่มาร์กได้ไหม
เก้าไม่ไม่มีหนึ่งสอง
อ่า พี่แป้งก็เริ่มตีตื้นมาแล้วนะคะ
เต้นไปเต้นมาเจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสามไม่มี มีแต่เจ็ดสิบหก
อ๋อ พี่แป้งเริ่มมาแล เจ็ดสิบหกก็มี
ไม่กินโทจิมี่สิบเก้าสิบ
อืม จะได้ไหมเนี่ยร้อยหนึ่งเนี่ย
ไม่มี
โอ้ยน้อยมากเลย ไม่มี
ยี่สิบหกแปดสิบเอ็ดแปดเอ็ด
ไม่ต้องห่วง
แก้ม
ไม่มี
พี่แก้มกับ
ไม่แปดเอ็ดมี
ฟูจิเสมอกันแล้วนะ
ไม่มีมีแต่สี่สิบ
เดี๋ยวพี่แก้มไปแล้ว พี่แก้มห้าแล้วพี่พี่แป้งไหน
โอ้
พี่แป้งดูโชว์แมวแมวเลยจริงหนึ่งเลยไอเตอร์ล่ะไอเตอร์ได้หนึ่งไอเตอร์มันตังค์เยอะแล้วอยากได้ขนม
มีแต่ยี่สิบสาม
อื ม
พี่แก้วสี่สิบเก้า
สี่สิบเก้า
มีแต่สี่สิบแปด
ไม่มี
ยี่สิบหก
พี่แป้งทำไมได้น้อยจัง
มีแต่ยี่สิบเจ็ดพี่ก็มีแต่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเอ็ด
ไม่มี
ทำไมทำไมพี่แก้วมีของเหมือนจีเยอะจังเนี่ยไม่ได้เหมือนจีเยอะจังห้า
ไม่มี
ไม่มี
มีแต่หกอะไรอะ
โอ้ขนมรออยู่นะ ขนมรออยู่นะ
สี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ด
ไม่มี
อ้าจีจีแซงแล้วจีแซงแล้วไหนไหนของขังดูสิของขัง
สี่สิบเอ็ดสี่สิบเอ็ด
ไม่มี
สี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเจ็ด
ไอ้จี
โอ้
ไปแล้วจีไปแล้ว โอ้โห
โอ้อะไรวะ
ไอ้เป็นแล้วเจ็ดนะ
มาสี่
ไอ้เตอร์จะเอาไหมขนมหน่อย
นะคะ ตอนนี้เราเก้าตัว
สิบหก มี
โอ้
ได้แปดแปดสิบสองค่ะ
เออ
สองมี
มีแต่แปดสิบสาม
เออ
ไม่มี
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
สี่สิบห้า
สี่สิบห้า
มี
อ้าวโอ้ยเฟนไอ้เฟนเห็นเงียบๆนี่เต็มเลยนะนี่ บางคนเศร้าเลย
สามสิบแปด
เศร้า จะเต็มหรือยังใกล้แล้วใกล้แล้ว
แปดไม่
เอ้ยเดี๋ยวก็เกม
ห้าสิบแปด
มี
จ้า
ฟูจิเหลือหนึ่งสองสามสี่ห้าฟูจิเหลือห้า อืมเฟนมีเหรอโอ้โหเอ้ยเฟนนี่เยอะเหมือนกันนะนี่เอาสิมาแล้ว
ห้าสิบสี่
โอ้ท่ามันกวนมากเลยปีเตอร์มีหรือยัง โอเคโอ้โหใครจะได้ที่หนึ่งนะครับ
ห้าสิบ
ใครจะได้ที่หนึ่ง
สามสิบสอง
โอ้
สา
เรือล่มในหนองเงินไม่ไปไหนแน่นอน
ม
โอ้โห
หกสิบสอง
ว้า
อืม
พี่แต่หกสิบเอ็ด
เป็น
อันนี้เป็นการละเล่นนะครับเอ่อปีใหม่นะครับ
สามสิบสี่
แจกของขวัญเด็กๆนะครับ โดยการเล่นเกม BINGO
เก้าโอเคสี่กับเก้าสี่กับเก้าเธอเจ็ด
ไม่มี
สามเก้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใคร
ห้าสิบ
ใครจะเกม ใครจะเกม ใครจะเกมไม่มีเลย
โอ้ยเอาเลขศูนย์อีกขอสี่สิบ
ใกล้เข้ามาแล้วใกล้เข้ามาแล้วอ้าวเหลือเท่าไหร่เหลือสองแล้วเหลือสองแล้วใกล้เข้ามาแล้วใกล้เข้ามาแล้วเฟนตีตื้นมาแล้วใกล้เข้ามาแล้วครับใกล้เข้ามาแล้วครับมันกวนมากเลย ไม่มีใกล้แล้วครับใกล้จะหมดแล้วเหลือนิดเดียว
เจ็ดสิบสี่
ดูของรางวัลก่อนนะครับสุดยอดมาก
แบบ
เก้าโอ้โห
สี่สิบแปด
มาเต็ม
สี่สิบแปดไม่มี
ตึง ตึงตึง
สี่สิบสี่สิบสี่สิบแปดสิบสี่แปดสิบสี่สี่สิบสี่สิบสี่สิบสามสิบสามสี่สิบแปดเก้าแปดเก้า
ตึงตึง ตึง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  เหลืออันเดียวนี่จะยากหน่อยนะนี่
สามสิบห้าสามห้าไม่มี
เก้า
เอ้ยได้เก้าแล้วครับ ผมได้เก้าแล้วครับ
พี่มาร์คมีไหม
พี่เฟรมได้แปดเจ็ดสิบสี่สิบว้า
เอ้
ว
โอเคเออเอารางวัลก่อนนะ
ขนม
ต้องได้ที่สอง
ได้เงินรางวัลหนึ่งร้อยบาท เอามาโชว์มาโชว์ใกล้ยื่นมาใกล้ยื่นมาใกล้โอ้โหเอาเลือกขนมหนึ่งอัน เออ bonus track นะได้ เอ้ยเอาตัวนี้นะ โอเคเอาเลาะมาดูที่สองมาลุ้นอ่าที่สองต่อเลยเฮ้ยเฮ้ยพี่แป้งก็เหลืออันเดียว พี่แป้งมาทีหลังนะนี่
หกสิบสาม
เฮ้ย ไม่มีเฮ้ยเตอร์ใกล้แล้ว
เจ็ดหกสิบเอ็ดหกสิบเอ็ด
เอ้าเอาที่สอง
สองอัน
เอาตัวไหน
ของเตอร์เหลือเอาอันนี้
โอเค ที่สองครับ
แปด
แปดเออมีแล้ว
แปด เฮ้ย
เออเหลือเออเหลืออีกหนึ่ง
เจ็ดสิบแปดเจ็ดเจ็ด
เออ
ที่หนึ่งแล้ว
เก็บของหมดแล้วชอบอะไรหยิบเลย
โอเค ไหนไหนหยิบมาเลย โอเค
เออ
ไปพี่อ่ะให้มาร์กเลือกเลย
หา เต็มกล่องเหลือ
เอาอะไรคะเอาเอาเอาโชว์โชว์ขนมโชว์ขนม
เอ้ยเอามาโอเคเลือกเลย เลือกขนม
โอเค ไหนตัวอะไรปูไทยโอเค
โอเคโอ้ครับสวัสดีปีใหม่ เย้